Anon, you go too far. Anon, you making me nervous. <laughs> Oh my God, Anon. อันนี้หนาประมาณ 3 นิ้วนะ จากขอบน้ำเนี่ย จากขอบพื้นปูน โอเค ไปเดินกันลูกไป อันนี้น้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย เดินไปใกล้ๆไหมลูก ลองเดินลงไปทางนี้ไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วารีแพรกับพัช Channel นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่ริมน้ำ มันเป็นเขื่อน Be careful นะกาย มันเป็นน้ำแข็งหมดเลยเพื่อนๆ ดู ลื่นลงไปหัวแตก อันนี้เป็นมุมที่เขาเอาเรือมาลงนะคะ เป็นฝั่งที่คนเขามีเรือเขาก็จะเอาเรือมาลงตรงนี้ เพื่อนๆดูน้ำมันเป็นน้ำแข็ง อันนี้มันหนาขึ้นมาจากขอบ อันนี้หนาประมาณ 3 นิ้วนะ จากขอบน้ำเนี่ย จากขอบพื้นปูน ค่อยดู อันนี้เป็นที่ที่เราเคยทำคลิปมาก่อนที่เราพาลูกๆมาพายเรือนะคะเพื่อนๆ จะลองเดินไหมนู่นมีคน โอ้คนลงไปเดินตรงนู้นนู่นนะ คนลงไปเดินตรงนู้น อ๋อ อนนท์ <laughs> you walk on the ice. <laughs> See, look at that boy. So เขาคนนู้นเขาตรงนู้นเขาก็พาเด็กมาเล่น พาเด็กมาเดินเล่นเหมือนกัน นี่นะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย ถ้าเป็นหน้าร้อนเขาก็มาพายเรือ เป็นที่พายเรือกันนะคะ น้ำหนาหลายนิ้วเลย หลายนิ้วเลย โอ้ อนนท์วอล์กออกไปประมาณ 2-3 เมตรแล้วนะ 2 เมตรได้ อันนั้นนะ 2 เมตรที่อนนท์ยืนอยู่ You can do ice skate. Show me the ice skate. <laughs> Wow. Cool. Anon, you can go along the edge. Not out. <laughs> Not too far out there, along the edge, right this way. <laughs> You never know. <laughs> อนนท์ท้าพิสูจน์ โอ้อนนท์ออกไปไกลเลย ดูน้องแพร น้องแพรขี้ป๊อต เอออยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ตกน้ำไปกลับพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> ดูอนนท์ออกไปไกล ยังได้อยู่ ยังเดินได้ไกลอยู่ Yeah, you can ice skate without your skate. Just not too far, Anon. <laughs> You making me nervous. Yeah, how about along the edge? แต่ว่าทางนี้แม่ก็ว่ามันดูเหมือนไม่แข็งนะ อย่าทางนั้นก็เหมือนไม่แข็งนะ ดูตรงนี้เพื่อนๆเห็นป่ะมันสีมันดูต่าง สีมันไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่ มันดูใสๆ มันน่าจะไม่ค่อยแข็ง ทางนี้มันจะดูขุ่นๆหน่อย มันจะแข็งกว่า เอาแล้วออกไปทั้งคู่เลย ไม่เป็นไรไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะพากลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ถ้าตกน้ำ Hey guy, be careful where you go นะ I see.
You think this is someone's ice skate?
Yeah, I don't know, like just a regular shoe. You don't need the Anon, you making me nervous. <laughs> Oh my God, Anon.
You should bring ice skates.
You have no ice skate at your side ละ
Oh.
No more แล้ว Anon, you go too far. อนนท์ออกไปสัก10เมตร สัก10กว่าเมตรได้แล้วนะอนนท์ เพื่อนๆดูนี่ เห็นไหมน้ำแข็ง น้ำแข็งมันเป็นอย่างนี้เลย ทางนู้น ถ้าทางนู้นน่ะดูเหมือนกับมันไม่ค่อยแข็งนะ ทางนี้ ต้องดูสีมันด้วยเนาะ Back on land. น้ำแข็งไปหมด อนนท์ just be careful นะ You have to check by yourself นะว่า where that you can walk.
See anything?
มันดูเคลียร์แต่มัน <laughs> เห็นพื้นไหมเพื่อนๆ เห็นทะลุพื้นเลย อู้อู้ Anon, this ice crack. Maybe you should not go that way. Look.
Yeah, it looks very not stable.
Yeah, look fragile. See?
Don't stand in the water because that is ice here.
See, Anon? It's look fragile.
Big girl. Wait, I want to throw some ice on him. Oh, move.
ฝั่งนี้มันดูไม่แข็ง ดูแตก โน่นเห็นไหม
Wow.
See, if you walk there, Anon, maybe you're gonna fall in the water.
I said it's 1, 2, 3. You need a rock.
โอ้ยมือเจ็บ เจ็บถึงเจ็บมาก มันเย็น
Leave us behind. Okay, let's go.
โอเค let's go. เพื่อนๆเป็นไง โอ้ยหนาว มือไม้เจ็บหมดเลย นี่นะคะ แค่พาลูกๆมาจ่อมแค่นี้แหละ มาดูว่า <laughs> มาลองยืนดูว่าบนไอซ์มันเป็นยังไง
Look at my leg.
กายสวัสดี กายสวัสดีไหม
Wow.
FC เหรอสวัสดีอนนท์สวัสดีครับ นี่หนาวไหม
Yeah.
Cold, right? But it's kind of cool that we can like step on the ice. โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็พามาดูแค่นี้แหละ ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวจะพาลูกไปซื้อขนมกับผลไม้เอาไว้กินระหว่างวีคนะคะ ถ้ายังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ชีวิตในอเมริกาวันธรรมดาธรรมดากับลูกๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย